ถาม
ขออนุญาตครับ
ครับ เชิญครับ คุณหมอครับ
กราบเรียนท่านวุฒิท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุขจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ผมขอปรึกษาท่านประธานสั้นๆนิดเดียวครับ คือปกติแล้วเนี่ยวันนี้ตามระเบียบวาระการประชุม มีกระทู้ถามเป็นหนังสือของผม เรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ชมรมแพทย์ชนบทได้รับรางวัลแม็กเซไซซึ่งเป็นรางวัลโนเบลของเอเชียก็ว่าได้ แล้วถามรัฐมนตรีสาธารณสุขว่ามีการขยายผลผลงานของท่านของทางชมรมแพทย์ชนบทอย่างไรหรือไม่ แต่ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีแจ้งว่าขอเลื่อนกระทู้นี้ไปเป็นวันที่สิบมีนาคม ผมก็เลยมีสิทธิ์ถามกระทู้ด้วยวาจาในวันนี้ ซึ่งผมก็ยื่นกระทู้ด้วยวาจา เป็นเรื่องของกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มีการแถลงกล่าวหาสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งในวุฒิสมาชิก ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องทำความกระจ่างในสังคม ผมจึงตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้ตอบในที่ประชุมอันทรงเกียรติแห่งนี้ เพราะว่าการโต้ตอบไปมาเนี่ยผู้คนสับสน แล้วผมเองเพิ่งกลับมาจากประเทศสหรัฐอาณาจักรไปดูงานของปปชเพิ่งกลับมาเมื่อคืน ผมจึงเห็นว่าวันนี้ประชุมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม จึงยื่นกระทู้ถามไป ซึ่งท่านประธานก็จับสลากได้ของผมหนึ่งในสามกระทู้ที่ถามรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าวันนี้จะได้ถามก็เตรียมข้อมูลต่างๆมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจของสังคมร่วมกันนะครับเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสถาบันนิติบัญญัติของวุฒิสภา แต่ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีแจ้งว่าไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ ผมจึงแจ้งท่านประธานเพื่อให้ทราบว่าผมวิตกกังวลแล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้จะไปพูดกันคนละทีเนี่ยไม่มีประโยชน์ก็เลยทราบว่าเรื่องนี้ท่านประธานก็วิตกกังวลก็มีข่าวสารออกมาจึงเรียนท่านประธานนะครับที่ผมไม่ได้ไปร่วมที่หัวหินเนี่ยผมไปอังกฤษนะครับไม่ได้ว่าหลีกหนีที่จะไม่เข้าร่วมกิจกรรมของวุฒิสภาครับพร้อมกับท่านพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงไปด้วยกันสองคนครับจึงเรียนมาเพื่อทราบครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ